ดหรือว่าเทใส่ต้นไม้ต้นพริกมะเขือถึงสองแก้วได้เลยนะคะ โคตรดกสุดๆเลยค่ะ ไม่มีใบหยิกใบงอ ไม่มีเพลี้ยไม่มีมดรบกวนเลย ผลก็ไม่เน่า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ใครมีปัญหาโรคพริก มาดูสูตรนี้กันเลย ปลูกแล้วดอกร่วง ไม่ติดดอกไม่ออกผล เกิดโรคเชื้อรา โรคกุ้งแห้ง ผลเน่า ใบหยิกใบงอ ใบจุดใบด่าง หมดกังวลเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ น้ำยากำจัดเชื้อรา ปุ๋ยชั้นดี เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ เขาใช้มานานกันแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวมีประโยชน์ต่อการบำรุงต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะ เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชใบเขียวเร่งราก ทำให้ดินร่วนซุยดินดีค่ะ เพราะฉะนั้นเราปลูกอะไรพืชก็งามนะคะ ถ้าดินดีค่ะ ต่อไปค่ะ ผงซักฟอกค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ สมัยก่อนเนาะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายซักผ้า น้ำล้างผ้านะคะ ก็จะสาดใส่พืชผักสวนครัวอยู่ข้างๆบ้านนั่นแหละนะคะ ป้องกันเพลี้ยมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ต้นไม้พืชผักแข็งแรงด้วยค่ะ
แต่ถ้าใครไม่ได้ซักผ้านะคะ หรือว่าซักเครื่องนะคะ เราก็ยังมาดัดแปลงใช้ได้อยู่ค่ะวิธีนี้ ไปค่ะผงขี้เถ้านะคะ มีสารอาหารเยอะแยะมากมาย บำรุงเร่งดอกเร่งผลนะคะ ทำให้พืชแข็งแรงแถมยังไล่แมลงมดได้อีกต่างหากค่ะ เขามีทั้งฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะ มีแคลเซียม มีทั้งคาร์บอนด้วยค่ะ ถ้าไม่มีใช้อะไรแทนคะแม่จิ๋มนะคะ ใช้ ถ่านนะคะ ไปตำหรือว่าบดเป็นก้อนเล็กๆนะคะ ต่อไปค่ะน้ำหนึ่งลิตรค่ะ มาดูวิธีทำกันเลย เทน้ำใส่ภาชนะนะคะหนึ่งลิตร แล้วก็ตามด้วยผงซักฟอกค่ะ หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนเล็กๆนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ สมัยก่อนเนาะเขาจะใช้น้ำล้างผ้านะคะคุณผู้ชม สาดหรือว่าเทใส่ต้นไม้ต้นพริกมะเขือที่ปลูกตามบ้านนะคะ ไม่มีมดเลย ไม่มีแมลงเลยนะคะ ละลายผงซักฟอกเลยจ้า
ถ้าใช้กับพืชต้นเล็กๆนะคะ หรือว่าต้นกล้าคุณผู้ชมเพิ่มน้ำลงไปเจือจางน้ำเยอะหน่อยนะคะ ผงซักฟอกก็มีความเข้มข้นนะคะ มีความร้อน เพราะฉะนั้นอาจทำให้ใบไหม้ได้นะ ก่อนใช้ควรเจือจางน้ำนะคะ ให้เยอะหน่อย ให้สังเกตดูค่ะว่าพืชใบบาง ใบหนา เล็กหรือว่าใหญ่นะคะ ดูตามความเหมาะสมค่ะ อย่าใช้เข้มข้นมากเกินไปนะคะทุกคน แล้วก็นำไปฉีดพ่นทางใบ หรือราดรดลงดินได้เลยค่ะเราไปบำรุงพริกแล้วก็ป้องกันโรคพริกกันเลยค่ะ น้ำซาวข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ วันต่อวันนะคะ ลดลงไปเลยค่ะคุณผู้ชม หนึ่งถึงสอง แก้วได้เลยนะคะ จะมีประโยชน์มากๆช่วยบำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยนะคะ รากเขาแข็งแรงใบเขียวงาม ต้นพริกของเราก็พร้อมที่จะมีดอกมีผลให้กับเราค่ะไปค่ะตามด้วยสิ่งนี้เลยนะคะผงขี้เถ้าถ่านค่ะผงขี้เถ้าถ่าน หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะถ้ากระถางเล็กก็หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะโรยรอบๆโคนต้นเลยนะคะเพียงทุกๆสิบห้าวันค่ะคุณผู้ชมจะทำให้ดินดี พริกของเราเจริญเติบโตเร็วมาก แตกยอดใบเป็นพุ่มเลยนะคะ ป้องกันหอยทากมดหนอนแมลงเพลี้ยที่มารบกวนต้นพริกของเราอีกต่างหากค่ะในขี้เถ้านะคะเขาจะมีธาตุสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะคะมีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสมีโพแทสเซียมมีแคลเซียมค่ะแล้วก็มีกำมะถันนะคะช่วยขับไล่แมลงเขาไม่ค่อยชอบค่ะมีประโยชน์มากทั้งบำรุงพืชผักสวนครัวต้นไม้นะคะแล้วก็ป้องกันศัตรูพืชได้อีกต่างหากนะคะ ใช้เลยบ้านใครมีต่อไปอย่าทิ้งนะคะขี้เถ้านะคะเราใช้เป็นแบบผงนะคะเป็นแบบแห้งเนาะหรือว่าเป็นแบบน้ำได้นะคะเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยค่ะ วิธีการใช้แบบน้ำทำยังไงนะคะป้องกันหนอนกระทู้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะหนอนใยผักนะคะ พริกนะคะถ้าปลูกแล้วเริ่มที่จะมีผลเล็กๆเด็กๆแบบนี้นะคะ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ แมลงวันทองพริกนะคะยังเข้าไปไม่ได้แต่เขามาไข่ทิ้งไว้แล้วค่ะคุณผู้ชมก่อนจะป้องกันกำจัดนะคะเราก็ต้องมาบำรุงกันก่อนเลยค่ะ หนึ่งถึงสอง แก้วเลยค่ะน้ำซาวข้าวนะคะมีประโยชน์มาก พริกจะได้ดกๆค่ะใช้แค่น้ำซาวข้าวนะคะพริกก็ดกแล้วนะคะถ้าดินเขาดีนะคะมีธาตุสารอาหารในดินที่เขาต้องการค่ะ ป้องกันมดนะคะ มากินตัวเพลี้ยมาดูดน้ำเลี้ยงพริกของเราก็จะได้ไม่เกิดแผลนะคะเชื้อโรคก็จะไม่ได้เข้าไปก็โรย ผงขี้เถ้าป้องกันเลยค่ะ
ป้องกันพวกหนอนมดทางดินแล้วเรามาทางใบกันบ้างนะคะแมลงวันทองค่ะ เย็นๆค่ำๆแบบนี้แหละนะคะเขาจะชอบมาไข่นะคะตอนนี้ยังไม่ค่อยมีปัญหาค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าผลเขายังหนุ่มยังเด็กอยู่นั่นเองยังเขียวอยู่แต่ถ้าพริกเปลี่ยนสีเมื่อไหร่นะคะคุณผู้ชมถ้าไม่ป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะ จะทำให้ผลพริกเน่านั่นเองนะคะเพราะว่าแมลงวันทองเขาจะเจาะเข้าไป แล้วก็จะมีหนอนชอนชัยอยู่ด้านในจะทำให้พริกของเราเน่านั่นเองนะคะ
มาดูวิธีใช้นะคะช่วงต้นพริกมีใบ สองสาม ใบใบจริงนะคะแล้วก็มีผลเล็กๆนะคุณผู้ชมใช้ น้ำผสมกับผงซักฟอกนะคะ ฉีดพ่นทางใบไว้ได้เลยนะ ป้องกันมดหนอนเพลี้ยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ หรือถ้าใครซักผ้านะคะ น้ำล้างผ้าอย่าทิ้งนะ นำมาใช้ได้เลยค่ะ
ควรฉีดพ่นทางใบป้องกันไว้นะคะ ตั้งแต่ต้นพริกเล็กๆ เด็กๆนะคะ มีใบจริงสัก สองสาม ใบเนี่ยเราเริ่มฉีดพ่นป้องกันเลยนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ อย่ารอให้เกิดก่อนนะคะ คุณผู้ชมมันจะรักษายากนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนแรกๆ ตั้งแต่ต้นพริกเด็กๆเล็กๆอยู่เลยค่ะ แต่ถ้าหากผลไหนที่เน่าแล้วนะคะ คุณผู้ชมเด็ดทิ้งไปเลยนะคะ เด็ดทิ้งไกลๆต้นเลยนะคะ ไม่งั้นเขาจะลามไปตรงอื่นนะใครปลูกพริกไม่ออกดอกนะคะ โรคใบเหลืองใบจุดใบด่างโรคเชื้อรานั่นเองนะคะ มาใช้วิธีนี้อีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ก็มาใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ น้ำส้มควันไม้ค่ะ น้ำส้มควันไม้จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตทำให้ใบพริกแข็งแรงนะคะ มีดอกมีผล ไล่แมลงวันทองพริก เพลี้ยมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะเขาจะมีกำมะถันอยู่ในนี้ด้วยนะคะ มีธาตุสารอาหารโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ ช่วยเร่งดอกเร่งผลได้อีกต่างหากค่ะ มาดูวิธีการใช้และก็วิธีทำกันเลยว่าใช้ยังไงนะคะ เตรียมน้ำใส่ภาชนะนะคะ หนึ่งลิตรค่ะ ตามด้วยน้ำส้มควันไม้ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าต้นเล็กนะ เราก็ลดปริมาณลง ถ้าต้นใหญ่หรือว่าใช้เยอะก็เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะ แต่อย่าใช้มากเกินไปนะ สูตรสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะคะ ลดหรือว่าเพิ่มได้ค่ะ คอยสังเกตดูค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็ใส่กระบอกฉีดไปฉีดพ่นทางใบ ป้องกันโรคพริกได้เลยค่ะ
ใครมีปัญหาปลูกพริกแล้วนะคะ ไม่ออกดอกไม่ออกผล เกิดโรคเชื้อราโรคกุ้งแห้ง ผลเน่า ใบหยิกใบงอ มดหนอนแมลง มีเพลี้ยไฟนะคะ ที่ทำให้ใบหยิกๆยอดหยิกๆนะคะ หยุดชะงักการเจริญเติบโต แล้วก็ไม่ทำให้เขาออกดอกเลยนะคะ นำวิธีนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านไปใช้ได้เลยค่ะ สิ่งที่ควรรู้นะคะ หลังจากที่เราฉีดพ่นป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชแล้ว อย่าเพิ่งเก็บไปรับประทานนะคะ รอสักเจ็ดวันก่อนค่ะ หลังเจ็ดวันแล้วนะคะ เก็บรับประทานได้ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ